สวัสดีจ้า สาวบ้านงิ้ว Channel จ้า สวัสดีจ้าสายสายเด้อสายวันอาทิตย์พี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนจ้าที่เขามารับชมช่องสาวบ้านงิ้ว Channel มื้อนี้ได้ข้าวโพดลายเด้อพี่น้องเด้อมากินเด้อ ได้ข้าวโพดลายพี่น้อง เนี่ยข้าวโพดลายจุดพี่น้อง เขาเรียกข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดลายจุดพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวโพดข้าวเหนียว อืม มาเลยจ้า มากินข้าวโพดลายนำกันเด้อจ้าลายจุด ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ มาเลยจ้าพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวนำกันเด้อจ้าข้าวโพดลายจุด มากินนำกันเด้อ โลละยี่สิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวลายจุด อร่อยจ้าพี่น้อง พี่น้อง
ไหม ทำไมนิวชอบใช้คอลเกต
มากินข้าวโพดนำกันเด้อ
เพราะเต็มไปด้วยพลังจากห้าสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ
นี่เปิดเพลงหัว มาเด้อมาเด้อพี่น้องขอโทษเด้อ อาจจะได้ยินเสียงเพลงแลบๆเข้ามานิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ผีสางตนไหนมันดลบันดาลให้เธอจำแลงลงมา ไม่ใช่ตัว
พี่น้องต้องขอโทษขออภัยเด้ออาจจะได้ยินเสียงเพลง แลบๆเข้ามาสักหน่อย
วันไหน
พี่ข้างบ้านแกเปิดเพลงเลย ข้าวโพดต้มนะจ๊ะพี่น้องข้าวโพดลายข้าวโพดลายจุดเขาเรียกข้าวโพดลายจุดข้าวโพดข้าวเหนียว <laughs> เสียงรถขับผ่านหน้าบ้าน พอข้างข้างข้างหน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีตถนนในหมู่บ้านแหละจ้ะพี่น้องอยู่ติดหน้าบ้านในถนน หนวดข้าวโพด <laughs> ติด สวัสดีวันหวยออกนะจ้าวันนี้มื้อนี้หวยออกเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตัวใดกันเนาะใครซื้อไปเร็วแหละสองใบพี่น้องเอ้ยลอตเตอรี่ มื้อนี้รวยเด้อพี่น้อง มื้อนี้รวยๆเฮงๆ ถูกหวยกันทุกคนเด้อมื้อนี้ ข้อยก็อยากถูกคือกันพี่น้องเอ้ยมันถูกงามแล้ว ไม่ได้ถูกนานเลย นานมากแล้วพี่น้อง งวดนี้ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนเถอะมื้อนี้ อยู่หน้าบ้านพี่น้องรถขับผ่านฟิวฟิวมองคันนั้นคันนี้ปะ ทางไปไร่พี่น้องทางไปไร่ไปโคกไป นาได้หมดไปทาง หน้าบ้าน นั่งอยู่กระท่อมหน้าบ้านด้วยกระท่อมทำใจ ฉันนี่แหละพี่น้อง <laughs> หน้าบ้าน โอ้ยนู่น เห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เด้ออาหารยามว่างยามสายๆพี่น้อง ต้มข้าวโพดมานั่งกินเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีวันหยุดเด้อพี่น้อง
โคตรไรแกกินมะม่วงโคตรเลย ไก่ไก่ให้เนี่ยไก่มันลอยดิ
<laughs> ไปถ่ายไก่นี่
ไก่มันลงให้ดิเกิดขายได้
นี่เออ
ตัวละหมื่นอ่ะ
<laughs> ตัวละหมื่นยังวะ
โคตรเลย
เออนี่ก็พูดมา นี่อ่ะ ต้ม
ซื้อมาตะบานทำไม
เออ โลยี่สิบบาทประมาณ โอเคจ้าพี่น้องขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า สาวบ้านงิ้ว ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านงิ้ว Channel ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ